ครับตอนนี้ผมเดินมาที่บูธของ Nissan นะครับภายในงาน Motor Show 2024 เรียบร้อยนะครับภายในอาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีนะต้องบอกเลยว่า คันที่โดดเด่นที่สุดครับก็ต้องเป็นรถคันนี้นะครับนี่คือรถ concept car นะครับที่เขาเอาไปโชว์มาแล้วนะครั้งแรกที่งาน Japan Mobility Show นะครับหรือว่าที่เราคุ้นเคยกันว่าโตเกียวมอเตอร์โชว์นั่นเองครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองครับรอบนี้ครับเขายกคันจริงนะครับมาเอาไว้ที่ประเทศไทยมาให้คนไทยได้มีโอกาสได้รับชมกันแล้วนะครับนี่คือรถ1ใน4คันนะครับของซีรีส์ที่เป็น concept car ในรอบนี้ครับนี่คือตระกูล MPV นะนี่ จะบอกว่ามันเป็นรถตู้ที่โคตรหรูนะหรูแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อมันจะเป็นไปได้นะครับว่าคันนี้จะหรูได้ขนาดนี้นะครับโดยรถคันนี้ครับเป็นมินิแวนแบบไฟฟ้านะครับดีไซน์ทันสมัยและพรีเมียมนะครับ ที่ประสานห้องนั่งเล่นสุดหรูครับเดี๋ยวเราจะหาทางเปิดเข้าไปดูให้ได้เดี๋ยวรอรอบเขาแล้วก่อนนะเดี๋ยวเปิดประตูให้ดูข้างในนี่ผมต้องบอกว่ามันอลังการมากจริงๆครับโดยตรงนี้ครับเหมาะกับการเดินทางพักผ่อนและทำธุรกิจครับตัวเบาะแถวที่ด้านหน้านะฮะหมุนได้360องศาครับทำให้ผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลังนะครับสามารถคุยกันได้อย่างสะดวกนะฮะเทคโนโลยีการรวมชิ้นส่วนขนาดเล็กและแบตเตอรี่แบบ solid state นะครับช่วยประหยัดพื้นที่นะครับทำให้ห้องโดยสารนั้นกว้างขึ้นจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับเป็นพิเศษทำให้ระบบการควบคุมขับขี่ e-Force ช่วยควบคุมล้อทั้ง 4 ได้อย่างแม่นยำนะครับจอแสดงผลนะโหนี่ใหญ่เยอะแยะไปหมดพูดง่ายๆคือเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็มี AI ด้วยครับที่สามารถตรวจจับข้อมูลแบบ biometric นะครับอาทิคลื่นสมองครับอัตราการเต้นหัวใจการหายใจและเหงื่อของคนโดยสารได้ด้วยครับและเขาจะเลือกเพลงอัตโนมัติและก็ปรับแสงสว่างนะครับในห้องโดยสารนะครับให้มันเหมาะสมกับคนที่โดยสารในตอนนั้นด้วยนะครับโอ้โห ต้องบอกว่า มันรถที่ทันสมัยมากๆครับตามสไตล์ของรถ concept car นะครับเราเห็นได้ว่าข้างหน้านี่แม่ มันมีความเป็น Hyper Tourer นะมีความเป็นรถตู้ครับ อย่างมากๆนะแล้วก็มีความทันสมัยมีความแบบโหบอกไม่ถูกเลยนะแล้วมาดูข้างๆครับนี่ ดูตัวล้อซะก่อนครับขนาดใหญ่นะนี่มันมียี่ห้อของจริงนะนี่คือแอดแวนนะฮะแต่ว่าดูดอกยางซะก่อนเขาหล่อมาโดยเฉพาะสำหรับเป็นรถ concept car โดยเฉพาะครับแล้วก็ตัว วงแม็กซ์นะครับก็จะเป็น ตัวแบบสีทองทองนะแล้วก็ประตูครับมันจริงๆมันเปิดสไลด์ได้2ข้างนะแต่ว่าวันนี้เขายังปิดอยู่นะณตอนนี้นะเมื่อกี้มันเปิดอยู่นะผมถ่ายไม่ทันนะเสียดายมากๆนะครับเมื่อกี้มันหมุนให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าขึ้นเวทีไม่ได้เพราะเขาห้ามเด็ดขาดเลยนะแล้วถ้าไม่รู้ว่าผมว่าเห็นจากข้างในได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพยายามซูมเข้าไปนะ ข้างใต้ครับที่สะท้อนขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะเห็นตัวพื้นใต้ข้างใต้เห็นไหม มันจะถูกปิดเอาไว้หมดเลยครับ ซึ่งตรงนั้นเราคาดว่าจะเป็นที่ติดตั้งแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนแบบ solid state อย่างที่เขาบอกไว้นะครับ จะมีจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าอย่าลืมครับว่าคันนี้คือรถ concept car ครับ ใครอยากดูต้องรีบมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เห็นนะเพราะว่ารถคันนี้จะจอดถึงแค่วันที่ 7 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าภายในบูธของ Nissan นะครับที่งาน Motor Show ครั้งนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่นี้ครับ มีอย่างอื่นอีกด้วยครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ นอกจากรถ Concept นะครับ Nissan Hyper Tourer นะครับที่เราเห็นกันไปบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บูธ Nissan ภายในงาน Motor Show 2024 นะครับที่ Impact เมืองทองธานีเนี่ย ยังมีรุ่นอื่นๆ อีกมากมายที่เขาวางขายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยครับ Nissan Navara นะครับ Pro 4X นะครับ เราไม่ได้เห็นกันนานก็จริงนะฮะในภายใน Autodeft นะฮะแต่ว่า รถคันนี้เขายังอยู่นะเขายังวางขายอยู่แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะมีชุดตกแต่งเพิ่มเติมนะอย่างตัวนี้นะครับเขาจะใส่ตัวหลังคาทูเล่เข้ามาเพิ่มนะแล้วก็ตัว ที่เป็นฝากระโปรงนะครับเขาก็จะนี่ใส่เป็นดำด้านเข้ามานี่เป็นเหมือนสติกเกอร์นะนี่แปะเข้าไปนะเป็นสีดำด้านนะ สวยงามเพิ่มมากขึ้นนะให้มันดูเท่มากขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Pro 4X นี่ราคา 1,160,000 บาทนะ แล้วก็จะ มีแต่ว่าอันนี้มันจะไม่รวมชุดแต่งในพวกนี้นะนี่ชุดแต่งพวกนี้ก็คุณต้องจ่ายเพิ่มนะครับ พวกรองมือเงี้ยอย่างเงี้ยก็ ไม่รวมนะครับ และถ้าเปิดเข้าไปภายในนี่ก็ยังมีอยู่ครับอุปกรณ์ต่างๆ มากมายครับ พวกสัญลักษณ์ Pro 4X วันนี้ตัวป่งตัวเบาะอะไรก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ของมันดีอยู่แล้วครับ มันก็ น่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้ครับรุ่นอื่นๆก็ยังมีอีกมากมายหลายรุ่นนะฮะนี่ด้านข้างผมนี้ก็ยังเป็น Nissan Terra นะ ตัวนี้เป็น Nissan Terra ตัวสปอร์ตนะครับที่จะมีชุดแต่งที่เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ เป็นรุ่นท็อปรุ่นล่าสุดนะครับของตัว Nissan Terra นี่ชุดแต่งดำมากมายนะก็เคยดูกันไปแล้วหลายรอบแล้วนะครับ ขยับมาด้านข้างครับตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ Nissan Almera นะครับนี่ ขุมพลัง 1.0 เทอร์โบนะครับ 100 แรงม้านะครับ ก็ยังมีเอามาแสดงกันอยู่นะครับภายในงานนะครับนี่และตัวรถพลังงาน e-power อย่าง Nissan Kicks e-power นี่ได้รับความนิยมอย่างมาก นะฮะมีคนรุมถ่ายเต็มเลยแต่ว่าเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าที่เขาเอามาแต่งๆกันแล้วดูหลายรอบนะ พวก Nissan Kicks e-POWER นู่นเนี่ยรุ่นนู้นรุ่นนี้นะ นี่ดูกันหลายครั้งแล้วเรามาดูที่ว่าเขาจะแต่งเสริมเติมแต่งอะไรเพิ่มเติมได้บ้างอย่างตัวนี้Nissan Kicks e-POWER เหมือนกัน ก็ขึ้นหลังคาครับเป็นตัวเหมือนกับตัวรัดที่เป็นตัวนี้ผมว่าไปรัดเรือนะ พวกเรือคายักอะไรพวกนี้นะ นี่เป็นชุดแต่งของทูเล่นะตัวนี้ Nissan Almera นะครับรถ eco car ก็จริงแต่ว่าก็แบกน้ำหนักแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนี่ จักรยานเซอร์เวโรนะนี่ คันนี้จะบอกเลยนะครับหลักแสนนะฮะแล้วก็บัว แล้วก็ตัวที่เป็นกล่องนะครับเอาไว้เก็บของนี้ก็ เอาขึ้นไปได้นี่ชุดตัวคานตรงนี้ที่เป็นแบบทูเล่นะนี่ก็ติดตั้งได้เนี่ยติดได้ง่ายๆนะนี่เขา ติดได้แบบนี้เลยนะ ก็ไม่ยากนะครับ มาดู Nissan Terra นะครับนี่ เครื่อง 2.3 ดีเซลนะเขาก็ขึ้นหลังคาอย่างนี้เราอย่างนี้เราเห็นบ่อยอยู่แล้วนะ รับรองว่ารองรับได้แล้วก็เป็นชุดแต่งทูเล่เหมือนกันนี่ จากสวีเดนนี่เลยนะแล้วก็ ข้างล่างก็เป็นชุดมาตรฐานธรรมดานะครับอันนี้ Nissan Navara นะครับที่ไม่ได้แต่งอะไรนะนี่เป็นตัวเปล่านะครับเป็นตัว เรียกว่าอะไรไงอ่ะตัวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะตัว Mega Cab เหรอ ไม่รู้เขาเรียกภาษาของ Navara เขาเรียกอะไรก็คือประตูที่เป็นเหมือนตู้กับข้าวครับ นี่แบบนี้เนาะ เปิดได้ยังไงล่ะนี่หาไม่เจอ นี่ เปิดไปนี่ก็จะมีที่วางของ ข้างหลังได้นะเปิดจากตรงนี้เนาะเรื่องล้วงลึกหน่อย ปิดไป แล้วก็ปิดประตูนะนี่อ่ะเป็นคร่าวๆแล้วกันครับทุกรุ่นเขายังมีอยู่ครับแล้วก็ตัวหลักนะครับข้างบนเวทีนะครับตัว Hyper Tourer นะคันจริงนะครับ concept car นี่ยกมาจากญี่ปุ่นเลยนะคันจริงๆเลยใครสนใจครับอยากมาดูคันจริงครับด้วยตาเนื้อตัวเองนะฮะเชิญได้เลยครับที่บูธนิสสันนะครับภายในงาน Motor Show 2024 ครับณอาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 เมษายนนี้เท่านั้นครับ